ตรงนี้แหละ แล้วเขาก็เอามาวางไว้ตรงนี้
อ๋อ อันนี้เราอยู่ที่ศาล ศาลเจ้าพ่อศิลาทองนะครับศาลเจ้าพ่อศิลาทอง โอ้ยนี่ไงเลขมันจะออกตัวนี้แหละ ศาลเจ้าพ่อศิลาทอง ไหนไหนตัวตัวเลขว่าเห็นเห็นเห็นเลขอยู่ตรงไหนไหนชี้ให้ดูดิ
ไม่
ฮะ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
นะครับ
เลขอะไร
ผมจำไม่ได้ครับ
ตอนนี้ตอนนี้เห็นเลขอะไรอยู่ ไหนเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ชี้ดิว่าเห็นเลขไหนเมื่อกี้
ไม่เห็นครับ นี่เลขห้าครับ
ไหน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 ชี้
นั่นครับ
ไหนชี้ให้ชี้ให้น้าดูหน่อย
นี่ครับ
เอ๊ะใช่ไหมนี่เลขห้าป่ะ น้องเขา
เลขห้าหรือเลขหกนะไม่รู้มันมีขีดด้วย
ฮะ ไหนดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูให้หน่อย
เลขห้า
เลขห้าจริงๆ อ๋อเนี่ย อันนี้นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ ศาลเจ้าพ่อศิลาทอง เห็นเห็นก็บอกว่าผมถามชาวบ้านนะครับบอกว่ามีคน มาขอเลขเนาะมาขอเลขจุดนี้ ศาลอายุเป็นประมาณพันปีแล้วบ้างนี่ จากการสอบถามชาวบ้านนะครับดูร่องรอยนะครับมีมีคนมาทาแป้งไว้ด้วยวันนี้ผม ผมย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมจะลองใช้ธูปเสี่ยงทายนะครับจุดนะครับเผื่อในในครั้งแรกนะครับผมบอกไว้เลยนะครับครั้งแรกจะชอบเข้านะครับ น่าจะไม่ต่ำกว่าพันปีขึ้นนะครับ พันปีขึ้นแน่นอนผมเห็นบอกว่าตามสอบถามชาวบ้านนะครับบอกว่าเมื่อจะมีการขยายถนนสี่เลนนะครับพอดีติดติดศิลาแรงนะครับก็ไม่สามารถนะครับที่จะขยายถนนได้นะครับจุดนี้นะครับ อยู่ข้างทางเลยนะครับอยู่ข้างทางเลย อันนี้เพิ่งจะมีร่องรอยนะครับคนนำน้ำมาถวายนะครับ เดี๋ยวผมใช้วิธีธูปเสี่ยงทายนะครับแล้วก็จะไปส่องที่ศิลาแรงนะครับอายุ คิดว่าน่าจะหลายพันปีนะครับหลายพันปีเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับไปดูด้วยกัน
ครับผมผมจะถูนะครับ
เห็นตัวไหนเห็นตัวไหนบอกน้าดิ
ยัง
ยังยังไม่เห็นครับ
ไม่เห็นเลยครับ
เห็นไหม อืม อ่ะเดี๋ยวดูด้วยกันนะครับดูด้วยกันน้องเขาก็มาช่วยดูนะครับแต่ว่ามีคนมาขอ ผมถามสอบถามชาวบ้านว่ามีคนมา
มีมีมีหน้ามีน้าผมครับ
มามีน้าใช่ไหม
ครับมามาขอมามาทาแป้ง
ถูกไหม
ยายผมก็มาถูกด้วยครับ
ก็ถูก ถูกถูกครับ
ถูกด้วยใช่ไหม
ครับ
ถูกครับ
ไหนยายยายมาขอยายเคยมาขอถูกใช่ไหม
ครับยายบ้านหลังนู่นครับ
ก็ถูกครับ
อ๋อเคยมาขอแล้วถูก
นี่ นี่
ครับ
บ้านผมอยู่ตรงนี้ก็ก็ก็ถูกครับ
ก็ถูก
นี่ยายยายบอกนี่บ้านนี่
อ๋อพูดจริงไหมนี่โกหกไหมนี่ว่ามีคนมาขอถูก
ไม่ครับ
ไม่โกหกครับ
ถูก
ไม่ครับ
ถูกจริงๆเลยใช่ไหม
ครับ
ถูกจริงๆครับ
ถูกจริงๆ
นิ้วหายไปไหนอันอันนี้
ตอนนี้นะครับเป็นหินศิลานะครับหินศิลาแรงนะครับ น่าจะอายุโอ้หลายพันปีนะผมคิดว่าน่าจะหลายพันปีเลยนะครับมีการขุดพบนะครับ ขุดพบข้างทางเลยนะครับแล้วก็มีการไม่สามารถที่จะขยายถนนได้นะครับเต็มที่ผมสอบถามนะครับ เอาท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหน แต่น้องเขาบอกเขาเห็นอยู่ด้านหน้าเลขห้านะครับ เห็นไหมนี่เห็นเห็นไหมเห็นไหมที่โทรศัพท์เห็นไหม
ยังครับ ยังไม่เห็นเลย
เออ ได้ยังครับ ผมขอคืนเด้อครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นตัวไหนนะครับก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับ เหมือนเลขห้าเนาะ ห้าก็ใช่สามก็ใช่นี่
เออมันเลขห้าอีกดีว่ะ
น้องน้องเห็นเลขไหน
เลขห้าเลขห้าครับ
เลขห้าเหมือนเลขห้า
เลขห้า
เหมือนเลขห้าเลขห้ากับ
ห้ากับอะไร
ห้า
นี่ห้าแล้วก็นี่ นี่เลขห้า
เลข เหมือนเลขห้า
เนี่ยเลขห้า
เหมือนเลขห้ากับเลขสาม
นี่
นี่นี่ครับ
เห็นเลขห้า
ครับ
ครับ
เลขห้ากับเลขอะไร
ห้า เลขสาม
สามสาม
ห้าสามศูนย์
ครับ
อืมห้าสามศูนย์ ไหนเลขห้าชี้ให้ดูดิโกหกไหมนี่
บอครับไม่อะ
เอาเลขห้าตรงนี้ใช่ไหม
นี่เป็นแบบนี้ครับ
เป็นเนี่ย
อ๋อเลขห้า
เริ่มจะออก เริ่มจะออกชัด เนี่ย เนี่ยเนี่ย เอ้ยบอกมาเขาใช่อยู่
อ๋อเลขห้านะครับน้องก็เห็นเป็นเลขห้ากับสามนะครับห้าสามศูนย์ โกหกไหมนี่ว่าเห็นเลขห้านี่เห็นจริงๆใช่ไหม
ไม่อะเห็นจริงครับ
เห็นจริงครับ
อะโกหกลุงไหมนี่เห็นเลขห้าจริงๆใช่ไหม
ไม่ครับ
เห็นเลขอะไร
ห้าสามศูนย์ครับ
ศูนย์ครับ
ห้าสามศูนย์เห็นชัดๆเลยเนาะ
ครับ
ถ้าออกห้าสามศูนย์บ้านอยู่ที่ไหน
ผมอยู่บ้าน
เออเดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงจะมาตามหานะนี่ชื่ออะไรนี่ถ้าออกห้าสามศูนย์นี่
อันนี้อยู่บ้านไก่
นี่วันไก่ เอาตกลงว่าน้อง
ร้านค้า
น้องเขาเห็นห้าสามศูนย์นะครับห้าสามศูนย์เดี๋ยวเราไปดูทูบเสียงทายนะครับเรายังไม่ได้ดูทูบเสียงทาย เอานะครับ เดี๋ยวเราทูบเสียงทายผมจุดไปแล้วนะครับ
น้องเห็นเหรียญตรงนี้ไหม เขาไก่ไม่เก็บได้ ตรงหน้าศาล
อื
ก็เอามาคืน
ม หกศูนย์หรือห้าศูนย์นี่มันเหมือนเลขห้าโอ้เลขหก
หกศูนย์
ศูนย์ครับ
อ๋อเลขทูปหกศูนย์นะครับหกศูนย์เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งว่ามันเป็นตัวไหนนะครับ ผมย้ำนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับศิลาแรงนะครับแต่ว่า ทางน้องเขาเห็นนะครับห้าสามศูนย์สามตัวเลยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับศิลาแรงอายุพันปี นี่นะครับเจ้าพ่อศิลาทองนะครับแต่ว่าแต่ว่าชื่อว่าศาลเจ้าพ่อศิลาทองนะครับหมู่ยี่สิบเอ็ด มีเขาเขียนว่าสถานที่สักการะบูชาเคารพนับถือสืบเนื่องต่อไปนะครับ ห้าสามศูนย์
รางวัลเลขท้าย เลขที่ออก
เรียกแม่ที่มึง ทำไมเหรอมึง อยากหลบนะ
เอานะครับเดี๋ยวเราดูทูปเสียงทายเรียบร้อยนะครับมาแล้วนะครับตัวเลข
แปดตัวเลขจริงๆครับ
หกศูนย์แปดครับ
หกศูนย์แปด
ชัดเจนนะครับ
สาว
หกศูนย์แปดนะครับหกศูนย์แปดนะครับ
สาวสาว
แต่ว่าน้องน้องน้องเขาเห็นอยู่ด้านหลังนะครับห้าสามศูนย์นะครับหรือท่านใดจะเห็นเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ศิลานะครับศิลานะครับอายุพันปีนะครับ น่าจะพันปีขึ้นนะครับหกศูนย์แปด
ขุดเจอตั้งนานแล้วด้วยนี่อันเนี้ย
อืมขุดเจอนานแล้ว ก็เลย
เจอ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 นานแล้วครับ
เกิดมาก็เจอเลย
ผ่านโรงเรียนมาโอ้ต้องไปนู่นเจอเจอทุกวัน
หกศูนย์แปดนะครับชัดเจนนะครับหกศูนย์แปด หกศูนย์แปด
อะไรเลย
เอานะครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับลองนำไปลุ้นดู โอ้แต่ว่าเลขห้านี่มันชัดนะนี่เลขห้าเลข
สาว
นี่มันเลขหกมากเลย
มีมีหมาบิ๊กบึมด้วยครับมีหมาบิ๊กบึมข้างล่าง
เอาท่านผู้ชมทางไหนทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ
นี่มันเลขหกจริง
อยากซื้อหวยครับ
มันเลขหกว่ะ นี่
เออ
มันเลขหกเลย
เฮ้ยอันนี้มันเลขหนึ่งเลยว่ะเฮ้ย
เนี่ย
มันขีดตรงเนี้ยนิวมันเรียกพี่นิวมาดูวะไปสอบถาม
โอเคนะครับท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับเจ้าพ่อศิลาทองนะครับ
โดนเอา
ชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับงวดนี้ที่จะมาถึงขอทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อ่ะสามสามตัวเห็นด้านหลังเมื่อกี้อยู่ตรงไหนบอกท่านผู้ชมดิสามตัว เลขอะไร
เลขห้าสามศูนย์ครับ
ห้าสามศูนย์ครับ
โอเคห้าสามศูนย์นะ นะครับ เห็นแล้วนะครับห้าสามศูนย์นะครับน้องเขาบอกเห็นห้าสามศูนย์
ครับครับ หรอ
นะครับ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เป็นเพื่อแนวทางในการตัดสินใจนะครับสำหรับเลขธูปเสี่ยงทายนะครับ ก็ หก ศูนย์แปดนะครับ หรือจะเป็นหกแปด หรือจะเป็นหกศูนย์นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองก็เป็นได้แค่แนวทางนะครับ เป็นได้แค่แนวทาง แต่ว่าตามที่ผมสอบถามชาวบ้านบอกว่าศิลาแลงนี้ขุดพบเยอะเอ้ยไม่ใช่นะครับ ขุดพบเจอนานแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีการ ไม่ไม่ได้ย้ายไปที่ไหนนะครับ ก็คือว่าสร้างถนนก็สร้างไม่ได้นะครับ เพราะติดศิลานะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ
ลมแล้ว
นะครับ สวัสดีครับ
ครับ
นะครับ อยู่ริมถนนเลยนะครับ อยู่ริมถนนเลย
ตัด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  เออน้ำน้ำน้ำมา
ได้
น้ำตก มันมันมันก็อยู่นานแล้ว แบบแบบแบบนี้มันอยู่นานแล้ว